สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ แล้วก็พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับ มารีวิวแล้วก็แนะนำให้พี่น้องได้ดูนะครับ ชื่อนะครับ อีกัวน่านะครับ เหยื่อตัวนี้อ้างอิงมาจากกิ้งก่านะครับ ตัวนี้มีขานะครับ มีขา มีลายบนหลังนะ ข้อดีก็คือว่าตัวนี้เป็นเหยื่อที่กันสวะดีมากนะครับ ไม่เห็นคมเบ็ดเลยเห็นไหม ตัวนี้ผมทำหลบแบบ 100% เลย รูปไม่มีเกาะนะครับ นี่ข้อดีของเหยื่อที่กันสวะดีนะครับ จะประมาณนี้ เวลาเราตีเหยื่อมันจะไม่ค่อยเกาะป่าง่ายนะครับ ตัวนี้สีสันสวยเลยนะครับ นี่ สวยๆเลย ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ หลังสีชมพู ลายเหลืองขาส้ม นี่ครับ ตัวนี้เป็นส้มนะครับ สีชมพูขา มีลายเหลือง นี่ครับ กันสวะแบบเนียนๆเลยนะ รูปนี่ไม่มีเกาะเลยนะครับ เป็นทรงหยดน้ำนะครับ เป็นทรงหยดน้ำ ปลากัดติดง่ายนะ นี่ดูองศาเบ็ดครับ ลอยๆเลยองศาเบ็ด เปิดแบบ 100% เลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเบ็ด BKK นะครับ เบอร์ 1O นะ เบ็ด BKK เบอร์ 1O ใบหลิว 2 ทางนะครับ ใบหลิว 2 อัน 2 ใบนะครับ เคาะกันตีน้ำนะครับ ลวดกันขาดเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ อยู่ตรงด้านท้าย นี่ฝากติดตามผลงานนะครับ ฝากติดตามผลงาน แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนพี่ๆน้องๆได้เห็นกันด้วยนะครับ ราคา 85 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ครบจบเลยครับ สองใบหลิวด้วย เบ็ดดีๆ แข็งๆเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ขอบคุณครับผม